เชื่อไหมครับว่าการออกกำลังกายสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ ไม่เพียงแต่เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพกายเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือทรงพลังในการหล่อหลอมวินัยและความมุ่งมั่น ที่จะส่งผลไปสู่ทุกมิติของชีวิต วันนี้มาดูกันว่าการออกกำลังกายช่วยสร้างวินัยและความมุ่งมั่นในชีวิตได้อย่างไร การออกกำลังกายเป็นมากกว่าเพียงการเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง แต่ยังสอนในหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะข้อจำกัดของตนเอง การตั้งเป้าหมาย การพัฒนาสมาธิ การรู้จักตนเอง หรือการจัดการกับความล้มเหลวครับ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกชอบในการออกกำลังกายและมันเปลี่ยนแปลงชีวิตผมมากที่สุดคือ การสร้างความสม่ำเสมอและการเอาชนะความเกียจค้าน เพราะผมรู้สึกว่าเมื่อเราฝึกฝนความสม่ำเสมอในการออกกำลังกาย มันจะทำให้เรารู้จักการทำสิ่งต่างๆ อย่างสม่ำเสมอด้วย ซึ่งเราสามารถนำความคิดนี้ไปใช้กับการทำงาน การเรียนหรือการพัฒนาตนเองในด้านอื่น ๆ ได้ครับ และการเอาชนะความเกียจค้านคือมันก็ตรงตัวมาก เมื่อเราสามารถเอาชนะความเกียจค้านในการออกกำลังกายได้ เราก็จะสามารถเอาชนะมันในด้านอื่น ๆ ของชีวิตได้เช่นกันครับ และนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น เพื่อนๆล่ะครับ